ไหลลงไปนิ่งๆไหลลงไปนิ่งๆมา ถอนโอ้โห ถอนโดน ยกโดนดิยกไปแล้วเข้ามาแล้ว มีข้างทุก ไหลโดน ครับก็สวัสดีนะนานักตกปลาและ เอฟ ซี POK Fishing ทุกท่านนะครับ มาเจอเจออีกหนึ่งคลิปครับนะนะกับตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงพอดีครับ ช่วงเช้ามีธุระครับไม่ได้ออกมา เสร็จธุระแล้วก็ว่างไม่รู้จะทำอะไรก็ออกมาหาคลิปให้นานาชมกันครับ ครับสำหรับจุดนี้ที่เรานั่งก็คือหมายคลองส้มฮะ ซอยยี่สิบเอ็ดนะ อยู่ในเขตอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับหมายนี้ก็ถ้านานาจำกันได้ก็คันระยะสามเก้าผมระเบิดนี่แหละครับ ครับมาวันนี้นะสถานการณ์น้ำขึ้นครับเพราะว่า ฝนตกติดต่อกันมาสองคืนแล้วครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับนานะแล้วก็ไหลด้วยครับแต่ไหลไม่แรงครับ ครับวันนี้เราก็จะตกด้วย ระยะ สี่จุดห้า ครับตกเป็นไม้ตายเกาหลีสองตะขอครับนะนะ สายเมนก็เป็นของแฮนดิ้งครับเบอร์ สามจุดศูนย์ ครับทิ้งหน้า ก็เป็นของแฮนดิ้งครับ เบอร์ สองจุดห้า ครับตะขอ ศูนย์จุดแปด ครับ สองขอครับตกเป็นไม้ตายเกาหลีส่วนเหยื่อก็ตัวเดิมครับนะนะนี่ฮะ เหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจ อยากได้ตัวโตๆต้องบันโจเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ จะมีตัวโตๆเข้ามาหาเราไหมครับ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับนะนะอ่อยไปแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มา กล้องเอ้า อะไรล่ะโอ้โหมาเรื่องเลยครับนะนะ ตายแล้ว สาลายหางกระรอกครับ เราจะเจออุปสรรคเขาแล้วสาลายหางกระรอกเหรอตรงนี้ โอ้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 ยังไงซะแล้ว เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันมีไม่มีแค่ว่ากันอีกทีนึง พร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยครับไม้แรกลงน้ำไป หมายแรกลงน้ำไปแล้วครับนะนะบรรลุนครับว่าวันนี้เราจะมานไหมครับ จะมีไซส์ตัวโตให้เราดูกันไหม มาลุ้นด้วยกันครับนะนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายนี้จะมีไซส์ตัวโตให้เราเห็นไหม ไหลลงไปนิ่งๆไหลลงไปนิ่งๆมาอะไรเนี่ยโอ้โห มาแล้วแต้มแรกฮะไหลลงไปนิ่งๆเลย มาแล้วปลาหมาแล้วครับตะโกกน้อย โกกน้อยตะโกกน้อย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อืมเก็บไปก่อนเก็บไปเป็นปลาหมานก่อน ตะโกกน้อยร้อยลีลาอ๋อจะไปไหนอ่ะ เสียเดี๋ยวก็ตายพอดีกัน เก็บไปก่อน เดี๋ยวเฉลยกันที่ ปลาหมานมาแล้วทีนี้ก็ตามหาปลาไซครับมา ตามหาปลาไซกันสิทีนี้มา ถอนโอ้โห โอ้โห มัวแต่ไปมองอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมาให้ถอนขึ้นมา มา เริ่มเข้าแล้วเหรอมา ถอนแบบงามๆเลยนะ ถอนโดน โดน โดนวิ่งจุดๆอ้าววิ่งจุดวิ่งจุดตะโกกแน่ๆอะไรเงี้ยวิ่งจุดเนี่ยตะโกก โกกแน่ๆยกให้ลอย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 มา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  โกกสายงามอยู่ครับ โกกครับตะโกก สายงามอยู่ครับสายงามอยู่นี่ครับ แต้มสองก็ยังเป็นตะโกกครับแต่ตัวนี้สายงาม แม่มาแล้วมาแล้วแต้มที่สองเรามาแล้ว โกกสายงามยกเนียนๆ ไว้ ยกยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยไม่เอาไม่เอาไม่ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย แม่ยกครึ่งข้อ อยู่ยังอยู่ กดไหล ไม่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  โอ้โหไหล ไหลสวยๆเลย ยกโดนดิยกอย่างเงี้ยโดนดิยกอย่างเงี้ยโดนดิ ให้ยกอย่างงี้โดนดิ วิ่งกระจุดวิ่งกระจุดอะไรอีก โอ้ตะโกอีกแล้วมึง วิ่งกระจุดวิ่งกระจุด วิ่งกระจุดวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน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  โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระมังใหญ่ แม่บ่นถึงก็มาเลยนะ กระมังใหญ่กระมังใหญ่ กระมังใหญ่ กระมังใหญ่ติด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  เอาละงามละ โอ้ยใสงามเลยตัวนี้ อืม ต้องใส่นี้สิกระมังอ่ะ ถึงจะเรียกว่าไซงามๆนะ โอ้โหเต็มปากครับนะเดี๋ยวผมปลดปากกัน นี่ครับดูครับ โอ้ยไซใหญ่มากครับ นี่ครับนะดูไซครับ ใหญ่โตมโหฬารครับนี่ครับ ใหญ่มากไปครับนะนะเก็บสวยมากครับตัวนี้สวยเก็บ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 ไปครับนะนะลุ้นต่อครับ เจ้าถิ่นเจ้าคลองมาแล้ว กำลังไซงามๆครับ ไปครับลุ้นต่อ อืม พอบนถึงก็มาเลย ปลากระมังไซใหญ่ ไปต่อมายังครับยังมีเม็ดมีไผ่มีอะไรอยู่ฮะยังยังมีปลาเข้าวนเข้ามาเก็บกินอยู่ครับ ไปลุ้นต่อครับนะนะลุ้นต่อ ถือว่ายังมีตัวเข้าอยู่ครับ อืมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มีเม็ดข้างทุก ไหลโดนไหลโดนวิ่ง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 จุดเข้าป่าเข้าป่าวิ่งออกมา อะไรอะตะโกกแน่ๆเลยอย่างเงี้ยตะโกกแน่ๆเลย อือหือ ไหลแบบ สวยๆเลย มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะนี่ครับ ตะโกกใสงามๆโห เก็บกินสองขอเลยนะ เข้าปากสองขอเลยนะ เก็บครับเก็บไปก่อน นี่ อุ๊บ อุ๊บ โอ้โห โอ้ย โอ้โหถอนยังสวย โอ้ยอะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้วหายไปเงียบไปพักนึงครับ โอ้ไม่ได้ระวัง กำลังเผลออยู่ครับโอ้โหนานมากครับปัตมา แหมมัวแต่เล่นโทรศัพท์ ไป ถอนกันมาสุดดอกเลยแม่สารสวยๆ เสียดายเสียดาย โดนนะโดนหนักด้วย หนักด้วย โอ้โหกำมังอีกแล้วมั้งกำมังใหญ่อีกแล้วกำมังใหญ่อีกแล้ว กำมังใหญ่อีกแล้วอือหือ มามา มังใหญ่มาแล้ว มังใหญ่มังใหญ่ โอ้โหใส โอ้โห ใสเบ้งเบ้งครับมังใสเบ้งเบ้งครับนะ โอ้โห สองตัวนี่เกือบโลเลยนะ ครับนานาดูไซส์ โอ้ใหญ่มากครับ เต็มปากเลยนะ มามา ไซส์นี้ขอสัก สามตัวนี่มีโลแน่ครับ เต็มปากอายะ นี่ครับพอดูอีกทีเนี่ยนะนะ นี่ฮะฝ่ามือ โหใหญ่มากครับ ไอ มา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 ยังมีตัวอยู่ใช่ไหม ยังมีตัวอยู่ก็มากินมา ถอนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกดตื้อๆกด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 วิ่งวิ่งตะโกกตะโกกวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหมันวิ่งดีจริงๆครับตะโกกของนี่ โอ้ยตะโกกใหญ่อยู่นะตัวนี้โอ้โหไซโตอยู่ โอ้ตัวนี้ไซโตอยู่ตัวนี้ใช้ใช้ได้เลยครับ นี่ครับนะฮะดูที่ครับโอ้โหนี่ฮะ ตัวนี้สวยอยู่ครับนี่ฮะ ไซงามครับตัวนี้ เก็บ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  โอ้ใส่งามใส่งามอยู่ตัวนี้ใส่งาม ไม่อยากนึกสภาพแล้วตัวเป็นโลมันจะวิ่งขนาดไหนฮะตะโกก ไป มันเข้าอะไรตอนเย็น มากินอะไรกันตอนเย็นเนี่ย มาครับนะนะไม้สุดท้ายครับ สุดท้ายและท้ายสุดมาดูสิว่าจะมีตัวหรือมีแต้มไหม ดูแล้วไม่เอาแน่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์สักแป๊บฮะเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมครับนะนะ ครับนี่ฮะก็เป็นผลงานปลารวมของเราวันนี้ครับนี่ฮะมีกระมังไซส์งามๆสองแต้มครับแล้วก็ ตะโกกไซส์ดีๆอีก สี่ตัวครับตะโกกผมก็จะไม่เอากลับครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยมันฮะเป็นตะโกกมันเป็นปลาที่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้ครับเดี๋ยวเอาไว้ตกตอนโตๆครับนะนะเกาะฝากผลงานไปด้วยนะครับนะนะนี่ฮะ อยากได้ปลาตัวโตๆต้องเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงนะครับ ครับนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเก็บกระมังกลับไปสองตัวครับ ที่เหลือก็จะปล่อยครับก็ฝากนะนะที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้นะนะทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ บาย ครับเรากลับสองตัวครับนี่ครับ ไซส์งามๆครับ